โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ พิเศษลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะฮะอ่า Free Fire บาร์เบอร์ นั่นเองนะเป็น เป็นแบบว่าหมวกเป็นทรงผม Booyah นั่นเองครับเป็นทรงผม Booyah ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีทั้งสีเขียวนะครับ สีฟ้า สีเหลืองออกทองนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือกี่เพชรนะครับพนโดเอามาดูเลยครับ อ๋อจากสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับพนดูนะเออโอ้ยสวยนะดูผมว่านะเนี่ย เท่ดีนะ อ่ะ เก็บไว้ครับผมมาดู ฮะเออ แล้วก็โอ้โหหมวกนี้อย่างแรปโอ้โห หมวกนี้ก็เท่ดีว่ะคอนโดเฮ้ยเดี๋ยวเอาหมวกนี้ด้วยดีกว่า โอ้ยหมวกนี้ก็สวย โอ้ถ้าเอาหมวกนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับนะ เอ้ยไม่ถึงดิ ไม่ถึงห้าร้อยพันโดนี้แค่ห้าสิบเก้าเพชรเองนะครับเนี่ยหมวกเนี่ย เออไอสีเนี่ยเออนี่ก็เท่ดีครับผมนะ อะไรอะ ไอจ๋าหรือเปล่าเนี่ย อ่ะดูเดี๋ยวผมเอานี้เลยแล้วกันนะฮะจัดไปครับผม โอเค จัดไปครับผม โอเค จัดไป โอเค แล้วก็เอาหมวกนี้ด้วยฮันโดมันดูเซอร์เซอร์ดีครับน้องๆจัดไป ก็เอาห้าสิบเก้าเพชรใช่ไหมจัดไป โอเค ดีเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมนะกับทรงผมใหม่นะฮะเอ่อลดวันนี้วันเดียวนะครับมาดูอย่าลืมไปจัดกันนะครับผม โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ปายด้วยนะครับ